คนที่อยากจะพูดบนเวทีให้สนุกนะครับ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะมีคนมากมายมีความฝันนะฮะแต่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะเหมือนหลายคนนะครับ อยากจะพูดให้สนุก อยากจะเล่าเรื่องให้สนุกให้คนขำนะก็ไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนนะฮะรู้ไหมครับการที่เราได้พูดได้นำเสนออะไรออกไปให้คนเขาฟังเนี่ยเขาฟังแล้วเขายิ้มเขามีความสุขเขาหัวเราะนะฮะทำให้เรานะครับมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นในฟังเขามีความสุขนะเราก็มีความสุขถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งในฐานะเราพูดนะเพราะคนฟังเขาจะตั้งใจยิ่งขึ้นนะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะเล่าเรื่องให้สนุกนะครับคุณต้องเริ่มต้นจาก2สิ่งนี้นะฮะวิธีที่1นะครับต้องเป็นนักจดบันทึกนะครับเพราะวิธีนี้มันจะช่วยให้เราได้ใส่ใจรายละเอียดมีข้อมูลไว้อ่านในภายหลังนะฮะ อย่างหลายคนที่เขามีเรื่องเล่าเยอะๆนะครับมีเรื่องเล่ามากมายนะเขานะครับไม่ได้คิดขึ้นแค่วันเดียวนะเขาต้องสะสมเรื่องราวต่างๆนะครับไว้นานพอสมควรนะซึ่งเป็นวัตถุดิบในตัวเขาและเขาจะดึงมันออกมาใช้นะเมื่อถึงเวลาที่จะต้องใช้มันจริงๆนะครับถ้าเราไม่จดนะครับเราก็จะลืมนะฮะบางทีผมจดไปลืมแม้กระทั่งที่เราจดก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากจะเป็นนักพูดอยากจะเล่าเรื่องให้มันสนุกนะสิ่งแรกที่เราควรทำก็คือต้องเป็นคนชอบจดบันทึกนะครับชอบจดบันทึกเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะข้อที่2นะครับต้องเป็นนักอ่านนะฮะต้องเป็นคนที่ชอบอ่านแน่นอนนะครับการอ่านมันจะทำให้เราได้ข้อมูลมากมายหลายอย่างมีแง่มุมหลายๆอย่างที่เรานะครับอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะและที่สำคัญนะฮะ จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจจากคนเก่งหลายๆคนนะเพื่อเป็นแรงผลักดันในวันที่เรารู้สึกว่าเราท้อแท้เราเหนื่อยนะครับเราสังเกตไหมครับจากคนเก่งๆคนที่เล่าเรื่องได้สนุกนะคนที่มีชื่อเสียงนั่นแหละนะฮะคนเหล่านี้เขาเป็นคนที่ชอบอ่านชอบหาความรู้ให้กับตัวเองนะบางครั้งนะครับเราอาจจะเห็นผลลัพธ์ของเขานะครับเฮ้ยมันดูทำไมมันเป็นเรื่องง่ายๆนะแต่ทุกคนนะครับผ่านเรื่องยากมาหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะถ้าเรานะครับอยากจะเป็นคนที่เล่าเรื่องได้สนุกเล่าเรื่องได้ขำให้คนชอบใจนะเราต้องเริ่มต้นจาก2สิ่งนี้นะครับต้องเป็นคนที่ชอบจดชอบเขียนนะฮะวิธีที่1 2นะครับต้องเป็นคนที่ชอบอ่านชอบเรียนรู้นะครับเพราะเราจะได้เทคนิคดีๆข้อมูลดีๆนะครับเพื่อไปพัฒนาตัวเองและสามารถเล่าเรื่องได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะฮะคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์โปรดกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับเพจเฮฮาพาไปนะฮะผมอุทิศ วิราศรีนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ